สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Waithong Channel YouTube นะครับวันนี้ลุงหมูอยู่ที่ล้ง 1919 นะครับตอนนี้วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดนะครับ มาร่วมในพิธี บูชาสักการะ ศาลหม่าโจ้วหรือเจ้าแม่ทับทิมนะครับโดยได้รับเกียรติจากอาจารย์คฑาชินบัญชรนะครับวันนี้มาเป็นผู้นำทางพิธีเลยนะครับล้ง 1919 เนี่ยอยู่บริเวณแถวแถวคลองสานนะครับพวกเราครับเดิมเป็นท่าเรือ ส่งข้าวสารไปที่เมืองจีนนะครับเป็นเจ้าของก็คือตระกูลหวังหลีตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับตอนนี้ก็มาทำเป็นสถานที่ถ่ายรูปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีสถานที่สำคัญก็คือศาลเจ้าทับทิมอย่างที่คนไทยเรารู้จักนะครับถ้าเป็นคนจีนแต้จิ๋วก็จะเป็นอาหม่าโจ้ว นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับอาจารย์คฑามาทำพิธี ใครที่ สายมูนะครับมาขอเรื่องหน้าที่การงานขอลูก ก็มาได้นะครับแล้วจะบอกว่าล้ง 1919 ไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้ปิดหลายท่านเข้าใจว่าปิดไปแล้วยังไม่ปิดนะครับ ก็ มาเที่ยวกันได้มาถ่ายรูปกันได้แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยคนน้อยมาก น้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ่ายรูปสวยงามมากันนะครับเดี๋ยวลุงจะพาไปพบกับอาจารย์คฑาแล้วเดี๋ยวสุดท้ายตอนท้ายมาคุยกันใหม่ครับไป
พร้อมแล้วนะ อาจารย์ขออนุญาตสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมคฑาชินบัญชรพรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวก และเที่ยวทั่วไทยสุขใจเสริมมงคล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งแต่ปี 2547-48 สำหรับการท่องเที่ยวที่ล้ง 1919 นี้เป็นการนำเอาพลังบวกดีๆ คือความศรัทธาและก็ความเชื่อของชุมชนชาวจีนนะครับในมณฑลฝูเจี้ยน นำมาเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตของเรา ในสมัยก่อนล้งเนี่ยเป็นที่เก็บหรือว่าเป็นยุ้งฉาง เป็นโกดังเก็บสินค้าที่นำมาจากประเทศจีน แล้วก็เป็นโกดังนำมาพักสินค้าของประเทศไทยเพื่อจะส่งไปประเทศจีน เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับสำหรับที่ล้งแห่งนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ในสมัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ในช่วงนั้นเอง เรามีการค้าขายซึ่งรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ คือการค้าขายกับเมืองจีน แล้วชาวจีนก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่ในเมืองไทยตั้งแต่ในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี นะครับ ขึ้นมาถึงรัชกาลที่ 1 คือต้นกรุงรัตนโกสินทร์ถึงรัชกาลที่ 4 นี้เข้ามามากนะ ก็มีการค้าขายเกิดขึ้น ท่าน้ำนี้ถือเป็นท่าน้ำแรกๆของเอกชน ของเอกชนที่เข้ามาณมณฑลฝูเจี้ยนนั้นนะครับชาวเรือที่ทำมาค้าขายรวมไปถึงตระกูลหวังหลีที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรุงสยามรัชกาลที่ 4 ก็นับถือองค์หมาโจหรือว่าหมาจู่ หรือหมาจอหรือเรียกกันว่าหมาโจ้นะครับในภาษาแบบไทยๆสำหรับองค์หมาโจ้นั้นจริงๆแล้วคนก็จะรู้จักกันในนามของเจ้าแม่ ทับทิมนะไปเจ้าแม่กวนอิมอาจารย์คฑางงมากนะ ไปเจ้าแม่ทับทิม ทำไมถึงชื่อเจ้าแม่ทับทิมเดี๋ยวมาฟังกัน องค์เจ้าแม่ทับทิมหรือว่าหมาโจนั้นนะครับได้รับการนับถือในมณฑลฝูเจี้ยนไปจนถึงทั้งจีนแผ่นดินใหญ่ที่อยู่ริมทะเลทางตอนใต้แล้วก็ทางไต้หวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นองค์หมาโจเนี่ยจึงศักดิ์สิทธิ์มาก อีกองค์หนึ่งเจ้าแม่ทับทิมคล้ายกันแต่เป็นของแต้จิ๋ว ก็จะเรียกว่าจุยบ่อเนี้ย นะครับมีที่มาคนละแบบกันแล้วก็ใช้คำศัพท์ที่แตกต่างกันแต่เราก็จะเรียกรวมว่าเจ้าแม่ทับทิม แต่บางท่านจะเป็นหมาโจบางท่านจะเป็นจุยบ่อเนี้ยก็จะมีสองแบบนะครับนับตั้งแต่องค์หมาโจหรือหมาโจ้ถูกเชิญมาทั้ง3ปาง ใน3วาระด้วยกัน มีทั้งองค์หมาโจ้องค์จุยบ่อเนี้ยองค์เทียนโฮเซียบ่อเทียนแปลว่าท้องฟ้า โฮก็ฮองเฮา คือราชินีของสวงสวรรค์หรือว่าท้องฟ้านั่นเองเทียนโฮเซียบ่อนะครับสำหรับที่นี่องค์หมาโจ้ พ่อแซ่ลิ้มแม่แซ่เฮง ส่วนอาจารย์นี่แซ่เฮง เป็นญาติทางฝั่งแม่นะ เรามาที่นี่องค์หมาโจ้มา3ครั้งด้วยกัน ในแต่ละวาระเพราะฉะนั้นที่นี่ทำไมต้องมา1ฮวงจุ้ยดีมาก ซ้ายคือมังกรเขียวขวาคือเสือขาวเราจะมองเห็นภาพนะครับแล้วก็ลักษณะตัวตึกเป็นรูปตัวยูที่สำคัญเฮากวงยาวและใหญ่มากเฮากวงคือพื้นที่ว่างตั้งแต่แม่น้ำมาจนถึงหน้าองค์ศาลเจ้านี้ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมจีนรูปแบบเก่าแก่และยังคงไว้อยู่อันนี้ถือว่า สวยงามมากอันที่สองการมาฮวงจุ้ยรับพลังดีๆจากฮวงจุ้ยที่ดีก็ทำให้เราดีแล้วไม่พอ เป็นเศรษฐีได้ด้วยเพราะพลังของความเป็นเศรษฐีเนื่องจากตระกูลหวังหลี ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกี่แผ่นดิน 4 5 6 7 8 9 10 7 แผ่นดิน เป็นอย่างน้อยนี่คือมาถึงรัชกาลที่ 10 คือ 7 แผ่นดินนี้ทำไม มีแต่ความรุ่งเรืองราบรื่น ร่ำรวยและร่มเย็น ตระกูลหวังหลีเป็นเจ้าของธนาคาร เป็นเจ้าของเงินทุนหลักทรัพย์ เป็นเจ้าของประกันวินาศภัย และก็ที่สำคัญไม่ค่อยมีใครรู้ เป็นเจ้าของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรและธัญพืชหรือว่าพืชผลทางการเกษตรและเมล็ดพืชที่ใหญ่เรียกว่า1 ใน 5 ของประเทศเพราะเมื่อองค์หม่าโจ้มาอยู่ที่นี่ก็ได้รับการเคารพนับถือจาก ต้องพูดว่าผู้ดูแล รวมไปถึงผู้ที่ทำงานที่ล้งนี้มาอย่างยาวนานอย่างป้าออนเมื่อสักครู่นี้ อยู่มาตั้งแต่แม่ แม่ของป้าออนนี่อยู่มาตั้งแต่อากงเลยตั้งแต่ปู่ย่าแม่แล้วก็ป้าออนนะฮะก็อยู่มาแล้วก็ขอพรแล้วก็สำเร็จแล้วก็เห็นความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้ฮวงจุ้ยที่ดี ได้พลังเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี 3. องค์หม่าโจ้ครบทุกปาง องค์หม่าโจ้ครบทุกปางเพราะว่าที่นี่มีปาง จุยบ่อเนี้ยกำลังเด็กๆน้องน้อยขอพรในเรื่องการเรียนการสอบการแข่งขันการศึกษา 2. องค์หม่าโจ้ขอพรในเรื่องอะไรครับ เรื่องทำมาค้าขายธุรกิจกิจการต่างๆความเจริญรุ่งเรือง 3. เทียนโฮเซียบ้อขอพรให้ มีความมั่นคงมีอำนาจบารมีมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์และแม้องค์หม่าโจ้จะ ไม่มีคู่เพราะเสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กๆ แต่ ใครมาขอลูกมักจะสำเร็จแต่ช่วยอายุจะมา เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองจริงๆแล้วเป็นคุณธรรมที่สอนให้เรารู้ว่าหากเรามีจิตใจที่เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่อนโยน และรู้ว่า ธรรมชาติของโลกเป็นแบบไหน เราก็จะมีความสุขและเจริญรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยแล้วก็ร่มเย็นจริงๆแล้วมันมีคติธรรมแฝงอยู่ ในคุณธรรม การกราบไหว้บูชาองค์หม่าโจ้ประทานพรหรือเปล่าผมไม่รู้หรอก แล้วก็ หินหนึ่งก้อน ไม้ที่แกะสลักอาจจะไม่ได้ประทานพรอะไรให้เราได้หรอก แต่หินหนึ่งก้อนไม้ที่แกะสลัก เขาแกะสลักด้วยจิตวิญญาณของคนที่แกะ ด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่น และตั้งอยู่ตรงนี้มา7แผ่นดิน อายุเป็น100-200 ปี ผ่านคนที่มาอธิษฐานจิตเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน และคงไม่มีใครอธิษฐานไม่ดี มีแต่อธิษฐานให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขถูกไหม จริงๆแล้วมันก็คือกฎของแรงสะท้อน พอทุกๆอย่างเวลาอยู่ตรงนี้เรามา คิดแต่เรื่องดีๆอธิษฐานแต่เรื่องดีๆชีวิตเราก็มีแต่เรื่องดีๆ เพราะไปดึงดูดเอาพลังที่ดีเข้ามา ฝรั่งหาว่าพวกเรางมงายสุดท้ายฝรั่งก็แค่เปลี่ยน วิธีการคิดแล้วบอกว่ามันคือกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วมาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเชิญอาจารย์ ราณีนะครับด้านในเลยนะครับเรียบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาด้านในเลยครับเข้ามาด้านในเลย เข้ามาข้างใน เข้ามาเลย อนุญาตให้ถ่ายรูปก่อนที่จะอะไรนะ มาเชิญเลย ครบนะ มีกล้องของเราไหมมีกล้องของมสทไหม มีแล้วครับ มีนะ
คือจริงๆที่นี่ยังไม่ปิดใช่ไหมครับป้าออน
ไม่ปิดค่ะ
ครับแต่ว่า2 ปีโควิดเราคนน้อย
คนน้อยแต่เรายังไม่ได้ปิด
ไม่ได้ปิดแล้วส่วนใหญ่ถ้าคนจะมาที่นี่เนี่ย ป้าออนแนะนำให้มาทำอะไรที่นี่ครับนอกจากมาท่องเที่ยวถ่ายรูป
อ๋อมาท่องเที่ยวถ่ายรูปแล้วก็มาสักการะหมาโจ้เพราะที่นี่เราก็มีหมาโจ้สามปาง
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ทุกคนจะขอคู่ขอเรื่องบุตรขอเรื่องเด็กๆการเรียนอะไรต่ออะไรก็คือจุยเบเนีย
ครับ
แล้วก็ไหตังมาการเดินทาง เกี่ยวกับทางเรือ
ครับ
ทางเครื่องบินอะไรต่ออะไรก็คือไหตังมา
ครับ
หมาโจ้ก็ร่ำรวยขอทุกอย่างมีคนมาขอขายที่ขายอะไรต่ออะไรก็ได้
ครับ
ค่ะ
ต้องมีเวลาไหมครับมาที่นี่
ที่นี่ก็คือตอนเช้า ที่นี่เราเปิดก็เรา9 โมง
ครับ
นะคะตอนเย็นก็สัก6 โมง
ปิด6 โมงเย็น
ก็ปิด 6 โมงเย็น
ครับมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาขอพร
ค่ะ
อาม่าไหมครับ
ถ้าคือแบบมันอยู่ที่แบบถ้าเรา คนจีนอย่างพวกป้าเป็นคนจีนนะตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คือช่วงเช้า
ครับ ครับ
คือคนจีนเราถือว่าช่วงเช้าก็ดี
ครับ
ใช่ไหมคะก็มาขอช่วงเช้านี่ก็ดีค่ะ
ครับ ครับ มีค่าใช้จ่ายไหมครับมาที่นี่
อ๋อค่าใช้จ่ายซื้อของอะไรแค่ซื้อธูปเทียน
ครับ
หรือว่าของไหว้ที่จะไหว้หมาโจ้นะคะ
ครับ
แล้วนอกนั้นก็ไม่ต้องค่ะไม่ได้ค่าผ่านประตูอะไรไม่มีค่ะไม่มีค่าผ่านประตู
ไม่มีค่าเข้าไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น ครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนทุกท่านมานะครับ
ค่ะขอเชิญชวนทุกท่านมานะคะที่นี่เราไม่ได้ปิดค่ะ
ครับ
ถึงจะมีโควิดตั้งแต่ ต้นมาถึงทุกวันนี้เราปิดได้แค่ครึ่งเดือนนอกนั้นเราไม่ได้ปิดเลยค่ะ
ครับ
ระหว่างที่ปิดนะก็ยังเปิดอยู่นะคะ
ครับ
เพียงแต่บริษัทบอกว่าไม่ต้องมาทำงานเถอะแต่ก็เราก็ศาลก็ยังเปิดอยู่แค่ครึ่งเดือนเองอะแล้วนอกนั้นเราก็มีคนมาตลอดเลยค่ะ
ครับแล้วป้าออนอยู่ที่นี่ตลอดทุกวัน
ป้าออนอยู่ที่นี่ทุกวันแต่คือแบบเราก็ต้องมีวันหยุดนะคะป้าออนก็หยุดวันทุกวันพุธ แล้วก็ปกติก็มาตั้งแต่7 โมงกว่าๆจะ8 โมง
ครับ
เพราะศาลเราต้องเปิดเช้าทำความสะอาดเสร็จแล้วลูกค้าจะมาไหว้จะมาอะไรมาขอสักการะมันก็จะเป็นบุญ
ครับ
จะเป็นโชคดี
ได้ก็ถ้ามีอะไรมา ไม่เข้าใจก็ถามป้าออนได้
ได้ค่ะได้ค่ะที่นี่ไม่ต้องอะไรมากนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับป้าออนครับ
ค่ะค่ะ
มาละ อิ่มบุญกันไปทั่วหน้านะครับที่นี่ล้ง1919แล้วอย่างที่เห็นในคลิปทั้งหมดครับทีแรกคิดว่าปิดไปแล้วสุดท้ายยังไม่ปิดนะครับใครสายหมู่ ที่นี่รับรองกันหลายคนนะครับเดี๋ยวลุงหมูเองก็ขอเหมือนกันนะครับเราดูว่าจะได้ผลหรือเปล่าแล้วสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่ถ่ายรูป แบบโบราณโบราณนะครับตั้งแต่รัชกาลที่3รัชกาลที่4จนถึงปัจจุบันยังคงสภาพเกือบเหมือนเดิม 100% มาถ่ายรูปกันได้นะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ปิดดึกมากนะครับ6 โมงเย็นก็ปิดอย่างที่ป้าออนบอกยังไงเชิญชวนมาเที่ยวกันครับค่าใช้จ่ายไม่มีครับมีที่จอดรถนิดหน่อยแล้วก็มีค่าธูปค่าสักการะที่หน่อยแล้วที่เหลือก็จะเป็นร้านอาหารซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดมีร้านกาแฟอยู่2ร้าน มาเที่ยวกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ